สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มากินขนมจีนกับแม่นะครับ น้ำยาป่าแม่ แล้วแม่สิตักน้ำยาป่าเดี๋ยวไปเมืองครับ
ใส่ขนมจีน
น้ำเส้น นี่กินกับผัก กินกับผักสด หัวละพงหัวละผ้า ตุงบักทั่วครับขนมจีนจานใหญ่
ถ้าบ่อันนี้ก็เติมอันนี้ก็ได้
ถ้าบ่สะใจก็เติมบักพริก แม่บ่เอาพริกขั่วมานะ อ่ะ น้ำยาที่ใส่ล่ะ
ยกขึ้นมา
โอ้โหน้ำยาหม้อใหญ่เลย สุดยอดมาเด้อพี่น้องมากินขนมจีนกับแม่ น้ำยาเฮ็ดเอง ทำเองสไตล์ แม่มะลินะครับ นี่ เนื้อปลาข้นๆเลยไหนแม่ตักขึ้นมันกันนะเนื้อปลาที่ตำนั่นนะเข้มข้น จะออกรสชาติจี๊ดจ๊าดเนี่ยครับ
เผ็ด
เผ็ดแซ่บ
ใส่น้ำมันหลาย
ใส่ลูกชิ้นปลาพร้อม ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็เติมพริกผงก็ได้นะ
ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็เติมพริกผง
ก็นะเนื้อปลา
น้ำปลา สิ้น
ขนาดใส่ปลาดุกตัวใหญ่เติบด้วยครับแม่ก็ใส่ ผัก
ปี กะหล่ำกับถั่ว
มักได้ก็ใส่ลงไปครับ
ถั่วงอก โหระพา
โหระพา
ไผมักใบแมงลักก็ใส่ใบแมงลักได้
ครับ
แต่อันนี้มีโหระพา
สุดยอด เป็นหยังตากล้องบ่กินตากล้องกินข้าวเมื่อกี้ครับ
อิ่ม
กินข้าวอิ่มแล้วครับก็เลยเดี๋ยวไว้จั่งเดี๋ยวจักหน่อยจั่งสิกินครับ พอดีแม่ บ่กินข้าวเมื่อกี้ก็เลยกิน ก็เลย เฮ็ดแล้วก็กินขนมจีนเลย
บ่ใส่พริกเลยพี่น้องพอดี
พอดีบ่เผ็ดพอดีบ่ ผมว่ามันเข้มข้นครับเราตำเครื่องแกงเองมันก็เข้มข้น นะแม่นะ เข้มข้นมากเนี่ย แม่เปิดมึงได้หมอเนี่ย เนี่ยเข้มข้นพี่น้อง เนื้อปลาเต็มเต็ม
เนื้อปลา
สุดยอด
หอม เติมน้ำก่อน
ฮะ ได้น้ำอีกวะ
น้ำหน่อย ทำไง
ฮะ คำใหญ่ๆอ่ะน้ำ ก็กินกับผักครับพี่น้องผักมีหลายผัก ผักสด กะหล่ำ ปีนี้แม่แซ่หยังไว้แม่แม่นจังบ่ดำ
แช่น้ำบักนาว
แช่น้ำบักนาวไว้
มันอ่อนนั่น
อ่อน นี่ถั่วงอก หัวโกงโหระพาครับ อ่ะครับใหญ่ๆ เข้มข้นขนาด นะแม่นะ เฮ็ดกินเองสะใจไปเลยพี่น้อง ครับเนี่ย ครับใหญ่ๆ ให้ตา ดอนออกมาโลด แม่ก็เริ่มมาเป็นเสียงแหบอีกแล้วครับเข้าหน้าหนาว เนาะ พอหน้าหนาวก็เริ่มเสียงแหบอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย
เป็นไข้เป็นหวัด
บ่ได้ฟันลงคอนะเฮ้ย
มาลงคอแต่บ่ได้เป็นไข้แต่ว่าเสียงบ่มี
เสียงบ่มี บ่แม่นไปร้องคาราโอเกะดูเลยบ่ ฮะแม่ ร้องคาราโอเกะดูบ่
เกิดมาบ่เคย
เด้อ
บักถั่ว
เมื่อกี้ตากล้องโมโหให้แม่แม่ไปซื้อแว่นมาให้ตากล้อง 700-800 ตากล้องเลยโมโหให้แม่ แม่ไปซื้อบักอย่างแพงตากล้องบอกว่าไปซื้อมาบังลมซื่อๆเด้อเฮ้ยว่าซั่นแม่เข้าห้างท็อปเจริญเลย ตากล้องโจ้ยว่ะ กะใส่ดีอยู่แต่ว่ามันบ่ถูกใจตากล้องตากล้องว่ามันแพงโพด ว่าสิบ่ใส่ ว่าสิใส่จักมื้อสองมื้อพอให้ตาบ่ถูกแดดถูกลมครับ เพราะว่าตามันยังเจ็บอยู่เนาะแม่เนาะ
อืม ต้องใส่กับแว่นกันแดดตลอด มันจั่งสิบ่ถูกแสง
อื้อหือ ดอลลี่ไปหาไกลเลย
เผ็ดสิ
ผู้ใดมักบักพริกก็กัดใส่นำพริกอันนั้นไหมพริกทอดไหมเฮ้ย
อันนี้สุดยอดละเผ็ด
เตี้ยแต่ว่าแม่
เฮ็ดแบบเข้มข้น
เฮ็ด แบบเข้มข้นเลยครับพี่น้อง
ไล่ไข้ไล่หวัดเหงื่อแตกสะๆเลย มันหอมผักชีลาวเนาะ
เตี้ย
หอมข่า หอมกลิ่นข่าหอมผักชีลาว
เออ แนวแม่มักอยู่แล้วครับขนมจีน
อืม แม่น
กินกับผัก อาจสิแสงหลายแหน่เด้อครับพี่น้องมื้อนี้นะ เพราะว่า
อืม ยามกลางวันเนาะ
ยามเว็นแม่หยุดงานมื้อนี้แม่ก็เลยเฮ็ดขนมจีนกิน
จักสิกินข้าวกับหยังพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดขนมจีน
แต่ว่า ตากล้องกิน ข้าวกับเนื้อไปแล้ว
เพิ่น อืม
ว่าสิท่ากินขนมจีนนำเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่ามันโดนโพดก็เลยบ่ไหว
สิเฮ็ดไก่เฮ็ดหยังก็ย้านเลากินนำบ่ได้
เออ
เลย กินปลากินเนื้อ ไข่กินได้
เจ็บตาอยู่ อีกจักพู้นล่ะ มันกำลังเริ่มดีขึ้นนะแม่
อืม
กำลังเริ่ม จางๆออกแต่ว่ามันก็แดงอยู่ มื้ออื่นนี่ล่ะสิไปเฮ็ดงานแล้ว ค่อยๆหายไป เขาเจ้าว่ามันประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่เฮ้ย
อืมอ้วนอีหลีอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์เนี่ยหายขาดเลย
ติ
อืม เคยเป็นแต่เด็กน้อย แต่ตอนเด็กน้อยอะมัก อยากให้มันเป็นตาแดง เพราะหยังวะ
ไปอยู่โรงเรียน
อืมครูให้หยุด2 อาทิตย์เลย บ่ให้ไปไกลหมู่
แล้วมันรำคาญอีหลีเนาะมันเคียง
ดีใจว่าได้อยู่โรงเรียนหลายก็เลยอยากเป็น
อย่าเป็นเถาะ
แต่ว่ามันทรมานเนาะ มันคัน
คันยิบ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  อ่ะ เนาะ แม่ก็มาเฮ็ดกินให้เบิ่งว่ามันแซ่บปานใดนะครับ
เฮ็ดหนึ่งสูตรซาเลย
เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดของแม่ ในคลิปเก่าข้างหลัง <laughs> ในคลิปนั่น โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านนะ
จ้า
ก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะครับแซ่บๆนำกันพี่น้องแบ่งปันกัน มีหยังแม่ก็สิเอามาเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ ฝากกด Subscribe ให้แม่นำครับ เพื่อเป็นกำลังใจแม่สิผลิตคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า